สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกันนะครับอีก ครั้งหนึ่งนะครับใน ช่องคนค้นเลขนะครับทำเลขด้วยใจ by แอดกุ้งนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ แอดมินก็จะมา นำเสนอ มาแชร์นะครับในส่วนของเลขดับบนนะครับเลขดับบนนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ในส่วนของ เลขดับบนนะครับ มาดูผลงานนะครับผลงานในงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับก่อนอื่นนะครับ ขอฝากคำเตือนนะครับ ช่องคนค้นเลขนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ช่องคนค้นเลขนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดทุกชนิดนะครับ ข้อมูลในช่องนี้นะครับใช้เป็นเพียง ข้อมูล นะครับ เป็นสื่อนะครับเพื่อ ที่จะให้สมาชิกได้นำไป เลือกซื้อเลือกลงทุนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อ่ะมาดูกันใน งวด ที่แล้วนะครับงวดที่ที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ ในส่วนของ นะครับดับทุกหลักนะครับดับทุกหลักนะฮะ ดับทุกหลักผมลงให้หนึ่งสูตรนะครับนะฮะ นะครับ เพราะว่าอีกสองสูตรนี้นะครับนี่นะฮะ สองสูตรนี้นะครับเนี่ยครับสูตรนี้นะครับสองสูตรนี้นะฮะ อ่างวดก่อนนู้นนะครับหลุดนะครับผมก็เลยลงให้อ่าสมาชิกได้ดูนะครับเพียงหนึ่งสูตรเท่านั้นนะครับ แต่ว่าผมก็นำสูตรมาคำนวณไว้นะครับ สูตรมาคำนวณไว้ด้วยนะครับ ก็ ดับศูนย์นะครับ แล้วก็เก้านะฮะแต่เลขเก้าเนี่ยผม เอ่อไม่ได้ลงไปนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น เลขเก้านะฮะกระแสแรงมากนะครับนะฮะผมก็ มองแล้วนะครับถ้า ลงไปแล้วนะครับ ถ้าหลุดนะครับ พูดกันตรงๆนะครับถ้าเกิดหลุดดับหลุดเนี่ยนะครับผมเองนะฮะที่จะโดนด่าเยอะนะครับพูดพูดกันตรงๆเลยนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้น ผมเลย ไม่ลง ดับนะครับ เพราะว่าเก้ากระแสงวดที่แล้วดังมากนะครับแรงมากนะฮะ ถ้าเก้าไม่มาก็ดีไปแต่ถ้าเก้ามาผมโดนเละแน่ครับนะฮะ ผมโดนด่าเละนะครับ นะครับก็มาดูหลักร้อยครับหลักร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่งให้ห้านะครับสูตรที่สองให้เจ็ดสูตรที่สามให้สี่นะครับ ก็ดับหลุดนะครับดับหลุดนี่นะครับ แต่ผมมองให้สมาชิกไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับในส่วนของเลขดับนะฮะ ในส่วนของเลขดับเลขดับนั้นนะฮะก็ให้มองพิจารณาเอาดับแข็งๆนะครับดับแข็งๆนะฮะแต่ในส่วนผมเองนั้นผมก็ คำนวณแล้วก็แบ่งปันให้สมาชิกนะครับเผื่อสมาชิกท่านไหนนะครับชอบเลขดับนะครับ ใช้ดับไปตัดเลขนะฮะก็พิจารณานำเลขดับผมไปตัดได้นะครับนะฮะ มาดูหลักสิบครับ หลักสิบนี่เข้าทั้งหมดนะครับหลักสิบเข้าทั้งหมดนะครับสูตรหนึ่งให้สี่สูตรสองให้ศูนย์สูตร สามให้เจ็ดนะครับนะฮะเข้าทั้งสามสูตรนะครับ มาดูกัน ดับหน่วยนะครับดับหน่วยบนนะฮะสูตรหนึ่งให้แปดสูตรสองให้หกสูตรสามให้สองก็เข้าทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเพียงหลักร้อยสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะครับที่ หลุดนะครับที่หลุดนะนะครับ ก็แต่ผมก็บอกกับสมาชิกเสมอนะครับทุกครั้งนะครับในส่วนของที่ ผมลงเลขดับไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะครับว่าใช้เป็นเพียงแนวทางพิจารณาเท่านั้นนะฮะแล้วก็ถ้า ดับนะฮะไปชนเด่นไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าดับไปชนเด่นนั้นก็ให้เลือกเด่นไว้นะครับ อย่างเช่น ร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยหนึ่งเนี่ยนะครับแบ่งไปนะครับห้าสิบห้าสิบหรือ ดับไปสักสี่สิบนะฮะเลือกเด่นสักหกสิบอย่างนี้ก็ได้นะครับนะฮะ แต่ถ้าเป็นดับสายแข็งๆเลยนะครับก็พิจารณาให้มันน้อยลงหน่อยนะครับอาจจะเป็นห้าสิบห้าสิบนะฮะ นะครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของงวดนี้กันนะครับ งวดนี้นะครับ นะครับอย่า สมาชิกอย่าอย่าโกรธผมนะนะครับอย่าโกรธผมนะฮะ ปากกาเคมีผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ <laughs> นะฮะ ติดด้วยเรื่องของ <laughs> งบประมาณนะครับ นะฮะ ก็มาดูครับในสูตรนี้นะครับ ผมใช้สูตรเดิมเลยนะครับเป็นอ่าที่จะมาเดินสูตรดับบนใน งวดนี้นะครับใช้สูตรเดิมเลยนะครับ มาดูกันครับ สูตรแรกนะครับ ใช้หลัก สิบบนนะครับ หลักสิบบนบวกสามคงที่ สามหนึ่งได้สาม สามบวก สองได้ ห้านะครับ ดับทุกหลักตัวแรกออกมาแล้วนะครับ นะฮะ คือเลขห้านะครับ สูตรที่สองนะครับใช้หลักสิบบนนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกสองคงที่นะครับ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดนะครับบวกสองได้ ศูนย์นะครับ อ่านะครับ ดับทุกหลักสูตรที่สองได้ตัวเลขมาแล้วคือเลขศูนย์นะครับ ดับทุกหลักงวดที่แล้วเข้าทั้งหมดนะครับนะฮะเข้าทั้งหมดไม่มีหลุดเลยนะครับ มาในสูตรที่สามนะครับใช้หลักสิบบนบวกกันสองครั้งบวกเจ็ดคงที่นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับสองบวกเจ็ดคงที่เป็นเก้านะครับ นะฮะ ดับทุกหลักนะครับได้มาคือห้าศูนย์เก้านะครับ ห้าศูนย์เก้านะครับถ้า ศูนย์ดับจริงนะครับถ้าศูนย์ดับจริงนะครับถ้าเก้าดับจริง นะฮะ สูตรผมหลุดหลายสูตรเลยนะครับ สูตรวิ่งผมก็หลุดนะครับสูตรวิ่งบนล่างผมก็หลุดเช่นกันนะครับ นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าศูนย์หรือเก้าไปเข้าล่างก็ไม่หลุดนะครับนะสูตรวิ่งบนล่างนะนะครับ แต่ผมมองแล้วนะครับ ศูนย์กับเก้าเนี่ย อาจจะนะครับมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับอาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับนะฮะ นะครับ อ่ะมาดูดับหลักร้อยกันนะครับดับหลักร้อยนะฮะ ดับหลักร้อยสูตรที่หนึ่งใช้ แสน บวกหมื่นแค่นั้นเองนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับ แปดนะครับ มาแล้วนะครับดับหลักร้อยนะฮะ ได้เลขแปดเป็นเลขแรกนะครับ มาในสูตรที่สองนะครับใช้หลักแสนบวกหลักสิบล่างนะครับ แสนคือเจ็ดสิบล่างคือสอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ ดับหลักร้อยนะครับดับหลักร้อย เลขตัวที่สองนะครับคือเลขเก้านะครับ นะนะครับ มาดูในสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม ใช้หลักร้อยคูณสามนะครับหลักร้อยคูณสามนั่นก็คือ ห้า สามสิบห้านะครับห้า สามสิบห้าก็ได้เลขเลขห้าครับ นะฮะ แปดเก้าห้านะครับดับหลักร้อยคือแปดเก้าห้านะครับ อ่ามาดับหลักสิบบนนะครับ ให้มองสูตรนี้ไว้นะครับสูตรนี้ไว้นะฮะ สูตรที่หนึ่งนะครับเพราะว่าสูตรที่หนึ่งดับหลักร้อยงวดที่แล้วเราหลุดนะครับนะฮะ ก็ให้มองไว้นะครับพิจารณาไว้นะครับ มาถึงดับ สิบบนกันบ้างนะครับดับสิบบนสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักร้อยนะครับบวกหลักหน่วยล่างบวกเก้าคงที่นะครับห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับใช้เลขสี่ สี่บวกเก้าได้สิบสามใช้เลขสามนะครับ ดับสิบบน เลขตัวแรกคือเลขสามนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองใช้หลักสิบบน บวกหลักร้อย หน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหลัก หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับแปด บวกสี่ได้สิบสองใช้เลขสองนะครับ อ่ะได้เลขสองมาแล้วนะครับ สูตรที่หนึ่งได้สามสูตรที่สองได้สองนะครับมาสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามใช้ หลัก ร้อย หน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง อ่ะหลักร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับ บวกกับหลักหน่วย ท้าย ครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลัก หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ บวกหนึ่งได้เท่ากับ หนึ่ง นะครับ เอาละฮะ เอาละครับทีนี้ จะเป็นเลขไหนได้ครับ จะเป็นเลขไหนได้นะฮะ อ่ะมาดูนะครับ ดับหน่วยบนนะครับดับหน่วยบนนะฮะ ดับหน่วยบนกันต่อนะครับ ดับหน่วยบนสูตรแรกนะครับใช้ หลัก สิบนะครับหลักสิบบนคูณสามนะครับ หลักสิบบนคูณสามก็สาม หนึ่งก็ได้สามนะครับ อ่ะนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับ อ๋อถูกแล้วนะฮะโอเค อ่ะมาในสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนะครับใช้ หลัก ร้อยนะครับบวกหลักสิบบนบวกสองคงที่นะครับ หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกสองคงที่นะครับห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวกสองได้แปดฮะ นะครับ แปดดับหลักร้อยแปดดับหลักหน่วยนะครับ มาในสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามใช้หลัก พันนะครับ หลักพันบวกหลักหน่วยบนนะครับ เจ็ดอ่าบวกสามได้เท่ากับสิบนะครับเจ็ดบวกสามได้สิบใช้เลขศูนย์นะครับ อ่านะครับก็ มาดูสรุปกันนิดนึงนะครับ ในดับทุกหลักนะครับ ถ้าดับจริงนะครับจะเหลือเลขไว้ให้เรา พิจารณานะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เจ็ด แปด แค่นี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าดับนะครับหก เจ็ดแปดเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลืออยู่เจ็ดตัวนะครับ เหลือเจ็ดตัวนะครับในส่วนของดับทุกหลักนะครับถ้าดับ เดินต่อนะครับ ในส่วนของดับหลักร้อยนะครับ จะเหลือ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แปดเก้า ศูนย์แล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมลงไว้นะครับเผื่อนะครับดับหลุดนะครับ ผมก็จะลงไว้แบบนี้เลยนะฮะ เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดศูนย์นะครับหลักร้อยนะฮะหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดศูนย์นะครับนะฮะ ในส่วนของดับ สิบบนนะครับดับสิบบนก็จะเหลือ หนึ่งสองสามนะฮะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ เหลือที่พิจารณาได้นะครับในส่วนของหลักสิบบนนะครับ ดับหน่วยบนนะครับดับหน่วยบน นะฮะ ดับหน่วยบน เหลือ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า นะครับเหลือแค่นี้นะครับหลักหน่วย หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ ทีนี้เรามาตัดออกนะครับเรา ติ๊กต่างว่านะครับติ๊กต่างว่า ดับทุกหลักนะครับดับทุกหลักเราเข้านะครับ นะฮะเราก็จะตัดเลขออกก่อนนะครับ หลักร้อยตัดเลขศูนย์ออกนะครับ หลักสิบตัดเลขเก้าตัดเลขศูนย์ออกนะครับ หน่วยตัดเลขเก้าเลขห้านะครับอ่าสิบตัดเลขห้านะครับ อ่าศูนย์เก้าอ่ะ โอเคนะครับ มาดูครับหลักหน่วยก็จะเหลือแค่ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดนะครับหนึ่งสองสี่หกเจ็ดนะครับที่เหลือนะฮะ นะครับ หลักสิบนะครับเหลือ สี่ หก เจ็ด แปดนะครับ นี่ฮะ หลักสิบเหลือสี่หกเจ็ดแปดเหลือแค่นี้เองนะครับหลักสิบนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็เหลือเยอะเลยนะครับเหลือหนึ่ง สองสาม สี่หกเจ็ดนะครับโหหลักร้อยมาได้เยอะนะครับ หลักร้อยมาได้เยอะเลยนะครับอ่ะนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้นะครับในส่วนของ อ่าดับ เลขดับในงวดนี้นะครับนะฮะ ก็ฝากไว้พิจารณาครับในส่วนของเลขดับนะครับใช้เป็นแนวทาง อ่า เท่านั้นนะครับนะฮะใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สูตรทุกสูตร มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับ มีเข้าแล้วก็มีหลุดทุกสูตรนะครับ ก็ ฝากให้สมาชิกได้พิจารณากันดีๆนะครับ พิจารณากันดีๆนะครับ ดับชนเด่นก็เลือกเด่นไว้นั่นเองนะครับสำหรับ คลิปนี้ นะครับ คงเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ หวังว่าหวังอย่างยิ่งว่านะครับ สมาชิกในวันนี้ ในช่องของผมนั้นจะมีโชคกันนะครับ มีโชคกันนะฮะ ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์นะครับ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่ เข้ามาใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดสิ่ง ละอันพละน้อยข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ที่ผมลงให้นะฮะ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์มาพูดคุยกัน คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับนะฮะหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ